ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะสร้อยคุณแม่เส้นใหญ่ไหมคะ ไม่ใช่ของแท้เด้อ 24K ที่คุณแม่ขายนั่นแหละค่ะ สวยไหมคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ คุณแม่ก็ใส่ออกงานประจำค่ะ เส้นพวกเส้นใหญ่ แต่ก่อนคุณแม่ใช้2 บาท พอรุ่น3 บาทตกมา คุณแม่ก็เอา3 บาทไว้เส้นหนึ่งค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะชอบใส่เส้นใหญ่ๆเวลาออกงาน ใส่สร้อยเส้นใหญ่เพิ่นจังเอิ้นคนมีเงิน เด้อพี่น้องเด้อค่ะเสื้อซอแอนสนใจเอาน้ำเมลักเด้อจ้า ค่ะนี่ค่ะราคาอยู่ที่ 2,500 นะคะ ลายนาคน้อยค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะเขาเรียกว่าลายนาคน้อยค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ 2,500 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 2,500 ค่ะ ค่ะลายนาคน้อยค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ 2,500 บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกค่ะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะ ราคา 2,500 บาทนะคะ ค่ะ เป็นผ้าชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ อันนี้ก็ลายค่ะเขาเรียกว่า ลายอันนี้ค่ะลายราชรถค่ะลายราชวังนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วหน้านางค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะมีช้างค่ะ บริวารช้างนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 2,500 ค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกนะคะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ เป็นลาย ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ ท่านจะไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะแขก VIP ของเราก็เหมาะสมค่ะ เป็นผ้าปูโต๊ะค่ะ ค่ะ หรือจะไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ มีค่ะ มีสวยค่ะ ค่ะ มีนางรำค่ะ มี ค่ะ มีราชวังหอปราสาทราชวังนะคะ ก็มีช้างคู่ด้วยค่ะ ค่ะ มีหลายนะคะ ค่ะ เขาจะทำออกมาได้สวยงามมากค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ลายสิงห์ค่ะ สิงห์ ค่ะ เป็นลายค่ะ เป็นลาย ค่ะลายเรือหงส์นะคะ ค่ะลายปราสาทเรือหงส์แล้วก็ช่อสัตว์ค่ะแล้วก็สิงห์นะคะอยู่ในผืนเดียวกันค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ผืนนี้ ไม่ใช่ 2,500 ค่ะเป็น 2,600 นะคะผืนนี้ค่ะถ้าตัวสิงห์นะคะคุณแม่เคยถามนะคะไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำมันจะอยู่ที่ 3,500 จ้ะ อันนี้อยู่ที่ 2,600 นะคะผ้าหลุดจำนำค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ 2,600 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะมีสิงห์มี ค่ะมีเรือหงส์นะคะเรือพระที่นั่งค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะราคาผืนนี้อยู่ที่ 2,600 นะคะลายสิงห์นะคะ ค่ะมันจะมาแพงกว่ากันค่ะตามคุณแม่ดูในรายการค่ะ อันนี้ก็ค่ะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ค่ะลายนาคค่ะอยู่ที่ 2,500 นะคะลายพญานาคค่ะ 2,500 ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะราคา 2,500 นะคะยกขีดลายลูกแก้วชายคุยหน้านางค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยงาน ค่ะงานเลี้ยงก็ดูดีดูเด่นนะคะ ค่ะ 2,500 ค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ 2,500 บาทค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะ 2,500 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็ผืนนี้ก็อยู่ที่ลายค่ะ คล้ายๆเป็นลายรวงข้าวค่ะแต่มันเหมือนดูแล้วมันเหมือนพญานาคค่ะพญานาคงอนกันค่ะแล้วก็รวงข้าวผสมนะคะ ค่ะพญานาคงอนกันหันหลังใส่กันค่ะหน้านางชายคุยค่ะเป็นราคาอยู่ที่ 2,500 ค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะพญานาคงอนกันนะดูแล้วค่ะ ค่ะ 2,500 บาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 2,500 บาทค่ะ นี่ค่ะเหมือนพญานาคงอนกันนะคะดูไปแล้วค่ะพญานาคคู่งอนกันค่ะสวยนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,500 บาทนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะมันเป็นนี่ก็พญานาคงอนกันอีกแบบนึงนะคะค่ะหน้านางค่ะ ค่ะพญานาคงอนกันตีหันหลังใส่กันค่ะ ค่ะล้อมค่ะล้อมดวง ค่ะล้อม นพเก้าค่ะ พญานาคงอนกันล้อมนพเก้านะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 2,000 ค่ะ 2,500 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ